แฟนคลับตาดี ภาพดาราสาวโพสท่าสุดแซ่บ เอ๊ะ โลเคชั่น รถคันนี้คุ้นๆ คบกันมายาวนานกว่า แปด ปี สำหรับความรักของพระเอกหนุ่มมาริโอ้ เมาเร่อ และแฟนสาว จันจิ จันจิรา แต่ไม่เคยได้เห็นคู่นี้ออกงานคู่กัน หรือแม้แต่โมเมนต์หวานๆ ก็ไม่ได้เห็นกันบ่อย แต่ยังยืนยันว่าคู่นี้รักหวานมั่นคงไม่เปลี่ยน แต่ล่าสุดสาวจันจิก็ทำแฟนๆ อดแซวไม่ได้เมื่อเจ้าตัวได้หย่อนภาพสุดแซ่บในชุดเดรสสั้นสีดำ พร้อมโพสท่าสุดแซ่บกับมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ กับแคปชั่นระบุว่า One last time สัญญาจะไม่ลงซ้ำแล้ว เรื่องความสวยความแซ่บยืนหนึ่ง แต่มุมภาพโลเคชั่นคุ้นๆ หลายคนอดแซวไม่ได้ว่าใช่ที่เห็นในรายการ โอ้ลั้ลลา ทางช่องยูทูบของหวานใจหนุ่มมาริโอ้หรือเปล่านะ